เยอะเหมือนกันนะมึงเนี่ยรูไหนเนี่ยใช่เหรอวะใช่ปะเนี่ยนี่อะไรมึงมีคู่มือมาให้กูสักนิดไหมเฮียอะไรครับเนี่ย เฮ้นี่คือรายการฮ่องเต้เปิดหีบโอเคและนี่ก็คือกล่อง ใหญ่มากแม่งใหญ่มาก ตัวนี้ก็คืออีกตัวหนึ่งในเรื่องของเกมกลคนอัจฉริยะนะครับยูกินะครับก็เป็นตัวที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันนี่ไม่ว่าจะเป็นมีมต่างๆไม่ว่าจะเป็นแบบ อะไรวะแบบถ้าพูดถึงอะไรที่แม่งดูเป็นอนันต์แบบพลังแม่งไม่จำกัดอะไรเงี้ยก็ต้องพูดถึงตัวนี้ตัวนี้คือ exodia มาแกะกันเลยนะครับ กล่องเปล่าไม่มีอะไรหลอก นี่ โอ้โห ค่ายนี้เนี่ยเคยแกะมาแล้วตัวหนึ่งคือโอเบลิสนะครับมันก็จะห่อแบบนี้เลยนะแล้วจากประสบการณ์ก็คือแม่งจะเป็นโฟมแบบเป็นชั้นๆเว้ยเปิดมาก็จะอ้าย เจอแล้ว เจอแล้ว เจอโฟม เจอนี่เจอ แขนแน่ แขนอย่างล่ำ แขนซ้ายหรือแขนขวาวะเนี่ย แขนซ้ายของผู้ถูกปิดผนึกนี่ไงนี่โคตรเบียว พลังโจมตีมันเท่าไหร่วะ300 200มั้งประมาณนั้นแหละจำไม่ได้แล้ว แล้วกูจะวางไว้ไหนอะชีวิต บนโฟมโง่จัง ค่อยๆแกะไปทีละดุ้นสองดุ้นเอ้ยไม่เป็นไรแกะให้ไม่เสร็จไปแล้วกันเดี๋ยวมาประกอบเลย เอาละครับและนี่ก็คือ น่องไก่งวงที่ไปแดกกันได้ที่ยูนิเวอร์แซลแดกเขา นี่ตัวนะครับ ตัวมันอยู่อย่างนี้นี่ยืนอย่างนี้ ยืนอย่างนี้ยืนอย่างนี้ใช่ไหมใช่ไหมใช่แหละใช่ ใช่เลยเชี่ยมึงยืนแค่นี้จริงๆมันเนี่ย ปล่อยมือแล้วนะ มั่นคงใช่ไหมจ๊ะ มึงดู มึงอยู่ใช่ไหมมึงพูดกับกูก่อน มึงอยู่ได้นะโอเค ได้ หัว ลงสีน่าเกลียดพอสมควรนะครับ คือต้องบอกก่อนว่างานอย่างเงี้ยกูเรียกว่าเป็นงานโครงสร้างคือเฮ้ยเห็นฟอร์มมันสวยอะไรเงี้ยนะแต่อย่าไปดูเรื่องของการลงสีต่างๆ detail อะไรเงี้ย แต่ว่าก็ตามนั้นตามราคา เฮ้ยหัวมาแล้ว หัวนี่พลังโจมตีเท่าไหร่ พันพันแน่1,000 1,000เบียวจัด โอ้ย ต้องมีใส่โซ่ด้วยวะ บ๊อบ บี้นี่ เฮ้ย ไอ้เหี้ยไอ้โซดีหรือบากิวะเนี่ย ล่ำจัง เฮ้ยนี่หันมายูจิโร่วะเนี่ย ไอ้สัตว์ครับมึงหันได้ใช่ไหมขอหันดูหน่อยได้ไหม หันมายูจิโร่ สวยนะ เฮ้ยด้านหลังมีด้านหลังมีหน้าด้วย หน้าอย่างเงี้ย แล้วก็จะมี โซ่ อ๋อใช่ข้างหลังมันต้องมีกระดูกทิ่มออกมาอย่างนี้ด้วยเออใช่ใช่ใช่ลืมไป เยอะเหมือนกันนะมึงเนี่ยใช้ได้เลยนะ เยอะเหมือนกันนะเนี่ยนะ อันนี้ใช่ไหม น่าอยู่ตรงนี้นะ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ต่อมาถึงตรงนี้กูยังไม่รู้ว่ากูต่อถูกหรือเปล่าคือมันไม่มีคู่มือเวรตะไลอะไรแม่กูเลยครับแล้วก็แบบ ทุกอันดูจะเหมือน อยู่ด้วยกันได้หมดเลยแต่ก็ดูแบบเข้ากันไม่ได้เลยสักอันกูงงมากว่าแม่งตกลงว่ากูทำถูกปะเนี่ย มันอยู่ไหนอ่ะ เนี่ยกูต้องเหมือนนั่ง <laughs> อยู่ในหน้า เดาเอง เออดีเว้ยเออทำของนี้ออกมาขายก็ได้ด้วยนะไม่ต้องมีที่อะไรให้คนผู้บริโภคเลย อ๋อนี่ไงโอ้โอ้ก็จะอยากให้เราแบบว่าได้มูดแบบ ยุกิไงต่อตัวต่อปริศนาพันปีสำเร็จที่อะไรเงี้ย ไม่ดีนะกูว่าไม่ค่อยดี คือโดยงานปั้นโดยอะไรแล้วสวยดีแต่ว่าแบบ โดยจรรยาบรรณมึงแล้วเนี่ยมึงแบบ มึงง่ายไปนิดนึงปะวะ โอ้ตายกูต้องมานั่งแกะรอยนี่กูเป็นนักโบราณคดีปะเนี่ยทำไมมัน ยากลำบากแท้ ค่อยๆมาคุณผู้ชมค่อยๆมา พวกมึงช่วยเป็นกำลังใจให้กูด้วย อันนี้ก็คือหัวนะครับที่ใส่ไปแล้วแล้วก็นี่คืองูในงู แล้วเฮียนี่อะไรเนี่ย เฮียนี่คืออะไรเนี่ย เดาอีก กูว่าหมดแค่นี้แหละ ใช่กูว่ากูพอแล้ว ตอนนี้ก็คือประกอบออกมาเสร็จแล้วนะครับ เกือบเสร็จดีกว่าเพราะว่ามันมีชิ้นที่เหลืออยู่แต่เรารู้สึกว่าไอ้ชิ้นที่เหลืออยู่เนี่ยแม่ง ไม่จำเป็นอ่ะเหมือนกับแบบรู้สึกว่าไม่ต้องมีก็ได้เพราะว่า เท่าที่เห็นเนี่ยก็ชอบแล้วอะไรเงี้ยโดยเฉพาะไอ้ตรงแขนเนี่ยตอนนี้ไม่ชอบ อยากเอาออกมากคือเป็นถึงได้บอกว่าเป็นคนที่รำคาญไอ้พวกแบบ แบบฮาคิปลอมแบบที่อยู่ตาม sculpture มากเลยเนี่ยตรงนี้จริงๆไม่ชอบเลยอยากให้มันตัวมัน clean ๆอ่ะแต่ว่าโดย sculpting แล้วเราว่าสวยนะคือเหมือนกับว่า องค์ประกอบต่างๆอะไรเงี้ยกล้ามเนื้อความเป็น fan art ของมันอ่ะเราชอบแต่ว่า พอเป็นเรื่องของ detail เรื่องของการให้สีอะไรก็ตามแล้วว่ามัน ก็แอบกระจอกกว่าราคาไปหน่อยอะไรเงี้ยนะครับถ้าเกิดว่าใครชอบยูกิอยู่แล้วน่าจะ ตกหลุมรัก exodia ตัวนี้ได้ไม่ยากแต่ว่าเรื่องของการทำสีต้องไปทำเพิ่มอย่างตรงหน้าเงี้ยเราอยากจะทำสีใหม่มากเลยคือเหมือนกับว่าสีมันแบบเหมือนเด็กลงมากเลยถ้ามาดูใกล้ๆนะมันจะมีความแบบเนี่ยร่องสีมันแบบดูไม่ได้มีมิติเวนตะไลอะไรเลยดูแบบ เอาแค่โครงจริงๆแม้แต่ตรงจมูกก็ลงสีส้มเลอะลงมาอะไรเงี้ยคือแบบแม่งน่าตีมือคนทำชิบหายแต่แบบก็ รับได้นะถ้าเกิดว่าพูดเรื่องของราคาเพราะว่าจริงๆแล้วตัวนี้มันน่าจะแบบ หมื่นต้นอะไรเงี้ยหมื่นต้น ถ้าซื้อมือสองอาจจะแบบ อาจจะมีแบบ11,000 12,000 11,000ไปจนถึงแบบ9,000อาจจะมีคนขายก็ได้ ไอ้เหี้ยดูยิ่งดูยิ่งอยากแดกปูทะเลว่ะเหี้ยหิวว่ะ <laughs> ดูดิหน้าแกะแดกใช่ไหมแบบ โคตรปูเลยกล้ามโคตรโตเลยสำหรับใครที่ซื้อพวกงานจีนงานปั้นจีนอะไรเงี้ยมานะก็ถ้าอยากจะประกอบแล้วเป๊ะๆแบบครบๆเครื่องทุกชิ้นเลยก็แนะนำให้ เปิดรูปดู <laughs> รูปก็ search ค่ายแล้วก็ search ตัวไอตัวชื่อมันที่ซื้อมานั่นแหละแล้วก็มันก็จะมีรูปมาหลายๆมุมเลยก็ลองเปิดดูแล้วก็ประกอบค่อยๆประกอบไปชิ้นมันเยอะจริงพวกนี้ยิ่งพวกวันพีซแบบอ่านอย่างหนวดตาหนวดขาวฟันพื้นเงี้ยแม่งคือแบบอะไรกระจงกระจายมีคนปิวอะไรเงี้ยชิ้นส่วนมันเยอะมากบางทีให้มาแล้วกูงงมากว่าเฮ้ยชิ้นนี้อยู่ตรงไหนวะก็เปิดรูปดูแล้วค่อยๆนั่งประกอบไปอ่ะเอาเป็นว่านี่คือ exodia นะครับ exodia ของค่ายอะไรนะ กูลืมค่าย เคยเหมือนเคยรู้ทีนึง ค่ายเดียวกับโอเบลิสที่กูไปน่ะไปดูคลิปพี่จอมขวัญ <laughs> ค่ายเดียวกับโอเบลิสตัวนั้นเลยนะเดี๋ยวขึ้นซูเปอร์มาให้นะครับก็ ถ้าถามว่า สวยไหม ไง กลางๆได้โครงแต่ว่าถ้าถามว่า ถ้าเกิดเป็นแฟนยูกิต้องมีไหมต้องมี นะต้องมีติดตู้ไว้นะก็แหม exodia นะ ถามว่าหาซื้อได้ไหมตอนนี้พีมันคงปิดไปแล้วล่ะครับแต่ว่าตัวนี้ก็เป็นตัวน่าเป็นตัว ล่าสุดที่เพิ่งออกมาของเซตนี้มันจะมีก่อนหน้านี้ก็จะมีโอเบลิสแล้วก็มี มังกรฟ้าโอซิริสนะซึ่งเดี๋ยวเราจะมาแกะกันตัวนั้นใหญ่มากใหญ่แบบแผ่ๆต้องมานั่งแกะกันอีกทีแล้วก็พวก part พวกอะไรเยอะมากเลยกูคงปวดหัวกว่านี้อีกเยอะไอ้ตัวนี้ดูง่ายกว่าเยอะเลยนะครับสำหรับรายการฮ่องเต้เปิดหีบนะครับเราก็จะเอาของสะสมของเรามานั่งแกะไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าตอนนี้เพิ่งทำบ้านเสร็จแล้วก็อยากจะแกะของเยอะมากแต่ยังไม่ได้แกะนะครับก็จะแกะในรายการนี้แหละก็มานั่งให้กำลังใจกูได้มาดูได้ใครที่ชอบอยู่แล้วก็น่าโดนป้ายยาไปไม่มากก็น้อยติดตามให้ดีครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งรอดูคลิปใหม่ด้วยว่าฮ่องเต้จะเปิดหีบไหนต่อแน่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดี